เอาละวันนี้เราจะมาฟังพระสูตรชื่อว่ามหาปุณณมสูตร มหาปุณณมสูตร ปุณณมะหมายถึงวันพระนะ พูดถึงวันพระก็วันที่13เป็นวันพระนะญาติโยมทุกท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณปราสาทของนางวิสาขาในปุพาราม ไกลกรุงสาวัตถี ประทับนั่งในที่แจ้งแวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ในคืนวันจันทร์เต็มดวง15ค่ำ ภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลถามเรื่องอุปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์ห้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า คือขันธ์ห้ามีความพอใจเป็นมูล อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกัน อุปาทานไม่เอื่นจากอุปาทานขันธ์ห้าคือการกำหนัด เพราะพอใจในอุปาทานขันธ์ห้า จัดเป็นอุปาทาน ข้อที่3คือมีความต่างกันแห่งความกำหนัดเพราะพอใจในอุปาทานขันธ์ห้า เช่นความคิดปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในโอกาสต่างๆ ข้อที่4คำว่าขันธ์หมายถึงขันธ์ห้าทั้งสามการ ทั้งภายในภายนอกหยาบละเอียด เลวประณีต ไกลใกล้ 5เหตุปัจจัยที่ให้ บัญญัติขันธ์ห้าคือ ธาตุทั้งสี่เป็นเหตุปัจจัยให้บัญญัติรูปขันธ์ ผัสสะเป็นเหตุปัจจัย ให้บัญญัติเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ นามรูปเป็นปัจจัยให้บัญญัติวิญญาณ สักกายทิฏฐิ ข้อ6สักกายทิฏฐิคือความเห็นรูปเป็นต้นเป็นต้น 7สักกายทิฏฐิจะไม่มีได้ ด้วยไม่เห็นว่ารูปเป็นต้นเป็น ข้อที่8ความสุขกายสุขใจและอัสสาทะ ในขันธ์ห้า ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรปรวน เป็นโทษในขันธ์ห้า การละความกำหนัดเพราะพอใจเป็นการหลุดพ้น หรือการถอนตัวในขันธ์ห้า ภิกษุรู้เห็นขันธ์ห้า ตามเป็นจริงไม่ยึดถือก็จะไม่มีอหังการซึ่งหมายถึงความถือว่าเป็นเรามมังการ ซึ่งหมายถึงว่าความถือว่าเป็นของเราและมานะ หมายถึงความถือตัวซึ่งเป็นกิเลสแฝงตัว อันนี้ก็จะเป็นพระสูตรที่ พระองค์ได้ อธิบายถึงเรื่องขันธ์ห้านั่นเอง เรื่องของเรื่องก็คือพระสงฆ์รูปหนึ่งได้ ถามกับพระพุทธเจ้าถึงเรื่องขันธ์ห้า ทีนี้หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยได้ อธิบาย เรื่องขันธ์ห้ากับการอุปาทานขันธ์ห้า ขันธ์ห้าทีนี้ก็ ที่ว่าอุปาทานขันธ์เนี่ย ขันธ์ห้ากับอุปาทานขันธ์แตกต่างกันอย่างไรนี่ก็พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือไม่มีความแตกต่าง แต่ขันธ์ห้าที่เป็นอุปาทานขันธ์นั้นก็เนื่องจากว่า มีความพึงพอใจเป็นมูล ขันธ์ห้าที่นี่ก็คือรูปเวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณ นี่คือห้าองค์ประกอบห้าอย่างนี้เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าตัวนี้ ก็เป็นการอธิบายด้วยธรรมเป็นตัวเรานั่นเองนั่นก็คือตัวเรานี่แหละ รูปกับนามนะรูปก็คือรูป ส่วนนามก็คือองค์ประกอบ4อย่างนั่นก็คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รวมตัวแล้วก็เป็นเรานะ ต้องเข้าใจนะขันธ์ห้าในภาษาไทยปกติกับขันธ์ห้าในภาษาบาลีมันต่างกัน ในภาษาไทยเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเวลาโยมเข้าวัดนะ ถ้าพระสงฆ์หรือว่า มคทายกบอกว่าเตรียมขันธ์ห้ามาด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเตรียมตัวของเรานะ เตรียมขันธ์ห้ามาด้วยนี่หมายถึงว่าให้ไปหาดอกไม้ธูปเทียนที่เป็นชุดห้านั่นเองนั่นเรียกว่าขันธ์ห้า มีโยมคนหนึ่งนะเขาอยู่ที่สกอตแลนด์เป็นเวลานาน ไม่เคยคุ้นเคยกับพิธีกรรมทางศาสนาไม่เคยเข้าวัดเข้าวามากนักถึงจะเข้าวัดก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพิธีกรรม ทีนี้มีมาวันหนึ่ง นะก็คือ ถ้าจำไม่ผิดก็มีญาติใกล้ชิดเสียชีวิตที่เมืองไทยก็เลยรีบ เดินทางไปที่เมืองไทยแล้วก็ หลังจากเผาศพเสร็จเรียบร้อยก็มีความคิดที่อยากจะบวชเป็นแม่ชีอยู่สักระยะหนึ่งปฏิบัติให้กับญาติที่เสียชีวิต ทางวัดก็เลยมคทายกก็บอกว่าเตรียมขันธ์ห้ามา โยมเขาก็ไม่รู้ ก็ตามไปทั่วนะ ก็ไม่รู้ว่าคือขันธ์ห้านั้นคืออะไรไปถามพ่อแม่ตั้งไปถามพี่น้องที่วัดที่บ้านก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร สุดท้ายก็ ต้องกลับมาถามมัคคทายกว่าขันธ์ห้าคืออะไรอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ขำๆกันไปนะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขันธ์ห้าในภาษาไทยกับขันธ์ห้าในภาษาบาลีหรือในธรรมนั้นมันแตกต่างกัน ในทางธรรมนั้นก็คือขันธ์ห้าหมายถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นั่นก็คือหมายถึงตัวเรานั่นเองนะ ทีนี้ การอุปาทานในขันธ์ห้านั้นก็คือขันธ์ห้าตัวนั้นแหละเป็นตัวมูลหรือเป็นเหตุให้เราเนี่ยยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่นในขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นเอง ทีนี้ต่อมาข้อที่สองพระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คืออุปาทานขันธ์กับอุปาทาน ห้า อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกันคือไม่ใช่คนละอย่างกันเพราะอุปาทานไม่อื่นจากอุปาทานขันธ์ห้า คือความกำหนัดเพราะพอใจในอุปาทานขันธ์ห้าจัดเป็นอุปาทานก็คืออุปาทานก็คือหมายถึงการยึดมั่นถือมั่นหรือยึดถือนั่นเอง การยึดถือในขันธ์ห้านั่นก็คือเป็นเหตุทำให้ มีความกำหนัด พึงพอใจ หรือไม่พอใจในขันธ์ห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นอุปาทานก็คืออุปาทานในขันธ์ห้า ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราพิจารณาดูแต่ละอย่างที่เรา อยากจะได้อยากจะมีหรือไม่อยากมีไม่อยากได้นั่นก็คือมันก็เกี่ยวเนื่องกันกับ ขันธ์ห้าของเรานี่แหละ ก็คือยึดถือยึดถือยึดมั่นนั่นเองนะข้อที่3มีความต่างกันแห่งความกำหนัดเพราะพอใจในอุปาทานขันธ์ห้าเช่นความคิดปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในอนาคตนะ เนี่ยก็จะมีความคิดว่าอยากให้ ร่างกายของเราจิตใจของเราเนี่ย จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นในอนาคตเช่นเรื่องที่หนึ่งไม่อยากให้แก่นะ ไม่อยากให้ มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยในอนาคต ในขณะเดียวกันนะความรู้สึกที่ว่าเวทนานะคือเจ็บไข้ป่วยเนี่ยมันก็ไม่อยากให้มี สัญญานี่ก็คือไม่อยากจะจำสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ไม่อยากจะจำอยากจะจำหรืออยากจะได้สัญญาใหม่ที่เป็นดีๆที่สัญญาที่แบบทำให้รู้สึกสบายอกสบายใจเนี่ย สังขารนั้นก็คือว่าไม่อยากจะไปทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองตัวเดือดร้อนไม่อยากทำให้ ไม่อยากจะทำในสิ่งที่ทำให้ ร่างกายจิตใจของเราหดหู่อะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่าสังขารใช่ไหม และวิญญาณก็แน่นอนก็อยากให้จิตใจที่เบิกบานจิตใจที่ใสสะอาดจิตใจที่ร่าเริงอะไรนี่ก็คือวิญญาณนะ นี่ก็จะมีความคิดนะตรงนั้นนี่ก็คือยึดติดในขันธ์ห้านั่นเองเพราะยึดติดตรงนั้นก็เลยเป็นอย่างนั้นนะเวลาที่เจอสิ่งที่ไม่พอใจก็จะเกิดความไม่สบายอกสบายใจในขันธ์ห้านั่นเอง และต่อมาข้อที่4พระองค์ก็ได้พูดถึงเรื่อง คำว่าขันธ์ห้านั้นหมายถึง ทั้ง3การมันก็คืออดีตอนาคตและปัจจุบันนะ ก็คือ ยึดติดใน อดีตว่าฉันเคยเป็นอย่างนั้นฉันเคยเป็นอย่างนี้ฉันมีเหมือนกับว่า อดีตที่ผ่านมาฉันเป็นคนที่ รูปหล่อสวยงามนะหน้าตาก็ดี รูปร่างก็ดี อันนี้ก็คือทางร่างกายเรียกว่ารูปส่วนเวทนาเนี่ยฉันเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงามอะไรเป็นต้น นี่ก็คืออดีตที่ผ่านมาเราก็รู้ว่าคืออดีตเป็นยังไงแล้วก็ยึดติดอยู่ในอดีตเนี่ย บางคนเนี่ยติดอยู่ในความหลังจนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จนไม่สามารถที่จะแก้พฤติกรรมของตนเองได้ นั่นเลยเขาเรียกว่าติดอยู่ในอดีตอดีตความเป็นอยู่ของตนหรือว่าความเป็นของตน แล้วก็มายึดติดในปัจจุบันก็ปัจจุบันก็ฉันเป็นอย่างนี้ก็ยึดติดอยู่นั่นนะซึ่งบางทีก็ เรียกว่าถือโขน แล้วก็ถือโขนไปไหนก็ถือโขนของตนเองไปไหนก็อยู่ถือว่าอย่างนั้น ฉันสมมติว่าจะเป็น เอาตัวอย่างอะไรดีนะก็อะไรที่ เป็นมีหน้าที่การงานดีสมมติว่าในราชการกันแล้วกัน มีหน้าที่การงานที่เป็นหัวหน้า ก็จะถือหัวหน้าเนี่ยเข้ามาที่ไหนก็ถือหัวหน้าอยู่นั่นแหละถือโขนนั่นแหละ มาไว้เนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าปัจจุบันก็ถืออยู่ตรงนั้น เอาอดีตมาเป็นปัจจุบันและปัจจุบันก็ถืออยู่นั่นแล้วก็อนาคตเนี่ยก็ไม่อยากให้ตำแหน่งของตนหลุดออกไปหรือว่าไม่อยากให้สิ่งที่ตนเองชอบนั้นหายไปหรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าใครที่เคยอยู่ด้วยกันมาตอนนี้ก็ห่างเหินกันไปก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ อยู่ด้วยกันอยู่แต่อนาคตเนี่ยไม่อยากให้ห่างเหินกันไปอะไรเป็นต้น นี่ก็เรียกว่า ไม่ยึดติดในอนาคตด้วยเช่นกันในนอกจากนั้น เราก็ต้องดูว่าทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งละเอียดทั้งเร็วทั้งประณีตทั้งใกล้และทั้งไกลเนี่ยนี่ก็ การพิจารณาขันธ์ห้าก็มีหลายระดับเหมือนกันนะละเอียดจนแบบว่า บางทีก็งงได้เหมือนกันนะ ก็คือพิจารณาเห็น ว่า ยึดติดในภายนอกภายในยึดติดในความละเอียดอะไรเป็นต้น และ ในขณะเดียวกันข้อต่อมาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือเหตุปัจจัยที่ให้บัญญัติ ขันธ์ห้านั้นก็คือเพราะธาตุทั้งสี่เป็น ที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิด ที่เหตุปัจจัยให้เกิดขันธ์ห้า ทีนี้ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำไฟลมเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิด รูปขันธ์ก็คือรูปนี้ก็คือประกอบด้วย ธาตุทั้งสี่ นะส่วนผัสสะก็ความผัสสะที่นี้ก็คือความ สัมผัสนะสัมผัสนะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดเวทนาสัญญาและสังขาร สามอย่างก็จะเกิดขึ้นนะ เวทนาสัญญาและสังขารผัสสะที่นี้ก็คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรสนะร่างกายได้สัมผัสนะ และใจไปสัมผัสเนี่ย จะสัมผัสในความคิดต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมา เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วความรู้สึกนั้นเราก็จะแปรผันไป ในความรู้สึกนั้นๆตามพึงพอใจหรือตามประสบการณ์หรือสัญญาที่เรามีอยู่ต่อความรู้สึกนั้นๆและเราก็จะมีการปรุงแต่งในเรียกว่าสังขารขันธ์ก็คือการปรุงแต่งไปในทางที่ชอบไม่ชอบนะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผัสสะหรือความการสัมผัส กับ สิ่งภายนอกเป็นเหตุทำให้มีความรู้สึกมีสัญญาและก็มีสังขารเกิดขึ้น ในที่นี้อันนี้ก็คือเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดส่วนนามกับรูปเป็นปัจจัยให้วิญญาณเกิดนั่นเองบัญญัติขึ้นมาก็คือวิญญาณ นามที่นี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารนะซึ่งเป็นต้นเหตุ แล้วก็รูปก็คือ รูปร่างร่างกายนั่นเองที่ทำด้วยขันธ์ห้า สองอย่างนี้เป็นปัจจัยให้ วิญญาณเป็นวิญญาณบัญญัติวิญญาณขึ้นมานะ ทั้งหมดนี้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ทีนี้ ในสัญญาในนี้ก็คือจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือสักกายทิฏฐินะก็คือสักกายทิฏฐิที่นี้ก็คือว่า ยึดถือกายของตนนะสักกายทิฏฐิแปลว่ายึดถือ กายของตนหรือว่ายึดติดในร่างกายจิตใจของตนนั่นเอง อันนี้ก็คือ เห็นว่ารูป เนี่ยก็คือรูปก็เป็นของตนเวทนาก็เป็นของตนสัญญาก็เป็นของตนสังขารก็เป็นของตนสังขารวิญญาณก็เป็นของตนอย่างเงี้ย รูปเป็นเราสัญญาเป็นเราเวทนาเป็นเราสังขารเป็นเราวิญญาณเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยึดถือยึดติดใน เรื่องนี้ เรียกว่ายึดติดในขันธ์ห้าทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ทีนี้สักกายทิฏฐิเนี่ยจะมี เท่ามีตราบมีนานแค่ไหนก็คือเท่ากับว่าเรามีตัวอัตตานั่นเองนะ และสักกายที่ต่อมาก็คือสักกายทิฏฐิจะไม่มีใดด้วยไม่เห็นว่ารูปเป็นตนเป็นต้นทีนี้ก็คือว่า คราวใดที่ เราเห็นว่า สักกายทิฏฐิไม่เป็นของตนนะก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นไม่ใช่เป็นของจริงและไม่ใช่ของตนนั้นนะ เมื่อนั้นสักกายทิฏฐิมันก็จะคลายจางหายไปนั่นเอง และความสุขกายสุขใจ ก็เป็นพึ่งพอใจในขันธ์ห้าหรือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรปรวนเป็นโทษในขันธ์ห้าหรือการละกำหนัดพึงพอใจมันก็จะหลุดออกไปเรียกว่าเห็นขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เมื่อเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ขันธ์ห้า เป็นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีการพึงพอใจในขันธ์ห้านั่นเอง ทีนี้หลังจากนั้น บุคคลที่รู้ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็จะไม่ยึดถือแล้วก็ไม่มีการสร้างตนเองในสร้างที่ว่าอหังการมมังการและมานะอหังการทีนี้ก็คือหมายถึงว่า ถือตัวนะมมังการก็คือถือตนนั่นเองนะถือตัวและถือตน นอกจากจะถือตัวและถือตนแล้วยังจะมีมานะที่ถือตนแบบถือตัวตนที่แบบ กิเลสที่แฝงอยู่ว่าฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะไม่มีการดัดหรือฉันจะไม่เป็นอย่างอื่นฉันจะรักษาความเป็นตัวฉันเป็นอย่างนี้ไม่ง้อให้ใคร ไม่ น้อมใครไม่ง้อใครไม่ยอมใคร แล้วก็คือ เหมือนกับว่าไม้แห้งที่มันทื่อนะมันก็ไม่สามารถที่จะดัดได้นั่นก็คือหมายความว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ ก็ยังมียึดติดอยู่ในขันธ์ห้าอย่างนี้นั่นเอง การที่ยึดติดขันธ์ห้านี้แหละคือต้นเหตุแห่งความ มีตัวตนนั่นเองนะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายในพระสูตรนี้ หลังจากนั้นต่อมา พระภิกษุรูปหนึ่งเกิดสงสัยว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน กรรมที่อนัตตาเป็นผู้ทำจะถูกต้อง อัตตาอะไร จึงตรัส ถามให้เธอเห็นทีละข้อทีละข้อถึงขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรยึดถือเป็นอย่างไร อันนี้หลังจากนั้นหลังจากฟังธรรมะแล้วภิกษุรูปหนึ่งก็สงสัยว่าเมื่อ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน เราไม่ควรยึดถือ แล้วการกระทำที่ขันธ์ห้าทำนั้นเป็นของใครนั่นเองอันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสสอน ขันธ์ห้า ทีละอย่างทีละอย่างก็คือตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนมาฉะนั้นไม่ควรยึดติดไม่ควรยึดถือยึดเอานั่นเอง เมื่อพระธรรมเทศนาจบ ในพระสูตรนี้นะภิกษุประมาณ60รูปมีจิตหลุดพ้นจากอาสวะไม่ถือมั่น ในอุปาทานขันธ์ห้าในทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองนั่นก็คือได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะอันนี้ก็คือเป็นพระสูตรที่ พระองค์ได้แสดงถึงเรื่องขันธ์ห้าอย่างละเอียด แล้วก็ได้อธิบายทีละข้อทีละข้อเพื่อไม่ให้เรายึดติดในขันธ์ห้านั่นเอง ก็เท่ากับว่าเรา ละความถือตัวถือตน หรือถือทิฏฐิมานะในตัวตนนั่นเอง ก็พระสูตรนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อนุโมทนาเราจะได้ไหว้พระกันต่อไปมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ